ไม่เอาอย่าให้ผมนำดิผมไม่อยากเป็น center เฮ้ยเราเลยไปหน่อย
หลบหน่อยไหมเราหลบให้เขาหน่อยไหมหลบเขาให้เขาหน่อยไหมหลบกันหน่อย
แต่เรามี15คนก็15ถุงพอดีเลยนะฮะ
เราตึกเราสักรอบไหม ถ้าครบเวลา
แก้ง่วงหน่อย
เขาไม่รับโทรศัพท์หรือว่าเขา นี่คิดว่าเขาน่าจะเหลือคนไว้แค่นิดเดียวเท่านั้นอะแล้ว
จะได้ไม่เสียเวลาหรอ
เขาแบบไปแอบแล้วแหละ
ใช่เขาน่าจะเหลือ
ตีหนึ่งถ้าตีหนึ่งไม่เจอก็นั่นแหละไปแล้วไป
ไม่ก็ไปจบปูนที่ตึกรอก็ได้
ไป
สักรอบไป
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน เป็นจริงต้องทนสู้ไป ไม่นานเราคงจะได้สมใจ มุ่งหน้าทุ่มเทกันได้
ไปถึงนี่ไปถึง
ได้มา
ไปตึกก่อนไปตึก
ฝั่งนึงนะ ไปตึก ไอ้เรามีคนถามแล้วใช่ไหมว่าติดต่อไปหาเขาแล้วใช่ไหม ปู่โทรไปหาฝั่งนู้นยังอ่ะ
เลยนะจ๊ะ
ปู่โทรไปหาเขาหรือยังอ่ะ
ไม่มี ก็คงต้องมีสักวัน ความฝัน
เราไม่ไปตึกหรอ
อีกตึกมันไป4 คนแล้วอ่ะ
ก็เขาจบกันเหรอ โอเค ใจ สู้หรือเปล่า ฮะ เดี๋ยวเฝ้ารถเดี๋ยวเฝ้ารถ มา
ไม่ หมดแล้วเหรอ
หมดแล้ว
คู่กา ทองคู่กา
ของทุกกล้า ศรัทธา ไม่
มี
โอ้วิทยุคืนนี้ดีเหลือเกิน
ว่าฝัน เราคงจะได้ เขาแอบค่ะแต่ผมให้เขาแอบไปเถอะเขาตีวันนี้ก็ได้ เราก็รู้แล้วเขามาดึกอ่ะ เราตอนที่เราทำงาน
อาจารย์กำลังคิดอยู่ว่าถ้าเปลี่ยนเป็นนามสกุลป้าคนสรพงษ์ เป็นบ๊ะจ่างคงคุยพลอย
45 นาทีผมไม่ไหวแล้ว10 รอบแล้วผมหา
ง่วงแล้วเหมือนกันอ่ะ45ออกได้แล้วป่ะ
จริงๆก็ได้
ใช่ไหมจริง
ใช่แต่เรา
มันต้องตีหนึ่ง
ไม่หมายถึงว่าเราไม่เจอกัน45นาทีทั้งสอง
ใช่ครับไม่เจอ45 นาทีแล้วพอแล้วครับก็หยุดนะครับ
เอาไงเราพักไหมล่ะ
ได้หมดนะ
ใช่หรือว่าเรา
นิดนึง
ผมง่วงมากแล้วตอนเนี้ย
แต่ก่อนไปขอสักกองได้ไหมมันน่าจะขึ้นพอดีนะ
ก็ได้ แต่ก็ ครั้งหน้าเอ้ยไม่ใช่พรุ่งนี้เราก็มาเร็วหน่อย
เขามา 2 ทุ่มครับวันนี้ผมมาตั้งแต่บ่ายไม่เจอครับ
วันนี้ยาเจอตอนบ่ายอยู่
เจอเหรอ
ใช่
เจอคนเดียวไหม
ไปเจอ2 คันเขามากัน4 คนทีเนี้ยตอนนั้นน่ะมีนี่มีผู้หญิง3 คนใช่ไหมเขาเจอกระหล่ำปุ๊บเขาไปกันหมดเลย
ถ้ากลางวันเจอก็อยากให้เขาได้เล่น ใส่เลย
ได้ครับ
อยากให้เขาได้ฟาร์มอ่ะ
เออ
เขาเห็นผมใส่หูแมวไงพี่ ผมแต่งตัวไม่ทันผมก็กดไปก่อน
มีคนเข้ามายูนะเข้ามากลางวันอยู่แล้วนี่ใช่ไหมยูนะลีอา
ผมเข้ามา
ข้างล่างมาครับทองสุขมา
เออถ้ามานั่นแหละ
ถ้าใครมากลางวันบอกบาร์ด้วยนะคะเราจะได้มาด้วยอยากมีคู่ทำงานดำ
โอเซ
สงสัยจะไม่ได้นอน
จำกองก็ได้นะตอนจบแล้วก็ตัดหน้าไปเลย
เราเข้า
ขึ้นมาไม่ต้องลงไปขึ้นมานี่ ขึ้นมาปล่อยไป ได้ยินไหมน่ะ ขึ้นมา ขึ้นมาไม่ต้องไปนี่
อ้าวก็ทำตรงนั้นเขาขึ้นไม่ได้ไงก็อยู่ตรงบันได
อย่าไปทำ
แล้วไปขวางไม่งั้นเขาก็ไม่ขึ้นมาสิ หลบมาสิ ไม่ได้ขึ้นมา ถอยมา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 
เขาน่าจะเห็นตั้งแต่รถแล้วหรือเปล่า
ไม่ตก ไม่ขึ้น น่าจะรอ
เขาฟังโทรศัพท์อยู่เพื่อนรอแป๊บนึงเพื่อนเดี๋ยวเอามา
ครับพี่เนี่ยครับพี่
เคครับน้อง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 ใจเย็นหน่อย
เออเราไปยืนประจำกองปูนเลยไหม
เขาก็มีสิทธิ์เมคว่าเราแบบไปเปิดเขาก่อนได้ด้วย
เรายืนประจำกองปูน คนละกองเลย ไปเธอกองหลัง
ยืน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  ตั้งชิมอยู่ดีเมื่อไซ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ
ไปที่ตำรวจเลยส่งจีตำรวจจบ ตำรวจมาเคลียร์พื้นที่
เดี๋ยวรอเราขึ้นมาก่อนก็ส่ง ถ้าบอกให้สภาแอบมาดูตัวนี้เนาะ เข้าไปเขาก็รับหลังจริงอยู่นะพี่หมอ
โอ้ไม่งั้นหลังทั้งตัว
ทุกตัวเลยอะ ทุกตัวแบบทุกตัวเลยอะ
ได้ล็อกรถเราพี่ได้ล็อกรถเรา
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่พี่สวัสดีครับ ว้าว
จบไปยังอ่ะพี่
อะไรนะ
จบไปยัง
เอายาเหรอ
ไม่จบไปยังจบไปยัง
ยังไม่จบเลย
ไม่ตำรวจมา
ไม่รู้เหมือนกัน เห็นรถจอดอยู่ข้างล่างเยอะมั้ง เขาเห็นรถจอดข้างล่างเยอะหรือเปล่า
ดีเราด้วย
อยากได้ที่เนี่ย
ดีเราด้วยดีเราดิ ดีเราดิ
มองยังไม่ลองรถนะ
ยังไม่จบเลยครับ
ขึ้นมาเช็คก่อนได้ครับขึ้นมาเช็ค
ตำรวจยังไม่จบเลยยังไม่จบเลยยังไม่จบเลย
ยังไม่จบเลย ไม่ใช่คนตัวเลยครับคนตัวเลยครับ ไม่จบเลยเลยอ่ะ
แล้วมีรายการเนี่ย มีรายการมีรายการมีรายการ
ต่อตาม ฟูริแดงโคตรสวยอ่ะไอ้เหี้ยฟูริแดงโคตรสวยอ่ะแบบโคตรสวยอ่ะแบบ ลายเอ็กอ่ะ ไอ้เหี้ยลายเอ็กนี่ว่าอะไรเนี้ย KCY
แถวนี้มันน่ากลัวจากพื้นที่ด้วยนะคะ
ฟูเรียแดงลายเอ็กเหี้ยโคตรเท่
จากพื้นที่ทุกคนเลยฮะออกจากพื้นที่ทุกคนเลยครับ
เอาลงออกจากพื้นที่หน่อยครับผม
ได้ครับได้ครับ
รอเพื่อนๆก่อนนะคะ
ไอ้เหี้ยโคตรเท่
ไปท่าเรือ ขับรถเล่น
ฟูเดียลายเอ็กโคตรเท่ลายแดงอ่ะ
ถอน
ปีนี้มันเชิงหน้าอยู่แล้ว
ล็อกรถยัง หนูว่าจะเปลี่ยนตึก
เชี่ยเดินโคตรเท่ เย้กุญแจมือติ๊กกิ๊ก ขึ้นรถโอ้โหเปิดประตูโคตรหล่อ เฮีย เปิดประตูโอ้โหขนาดเปิดกุญแจมือเย้ขึ้นรถ โคตรชอบโคตรชอบเลย สุดดำ
เหงือบแดง
ไม่โคตรชอบอ่ะโคตรได้ใจเด็ก
ๆสู้หรือเปล่า ไว้ ไม่บอกมา
โอกาสอ๋อพี่ออกพี่เดี๋ยวตัวเขาจับ
กา ขอผู้กา ผ่านประสาทมันคืนบ้าง
พี่เดินอย่างเท่อะ
โอ้โหนี่คือเขามาเราห้ามตีเขาบอกเกือบไปแล้วนะบอกนิดเดียวเลยเมื่อกี้ นิดเดียวเลยนะ จริงเหรอ
เราอย่าไปอะไร
แล้วถ้าเขามีเรื่องกับเราก่อนนะ
ถ้าเขาตีเราก่อนคือเขาผิด
พี่ชอบมากเลยถ้างั้นเดี๋ยวพี่ไปปั่นเขาได้ไหมพี่ชอบมาก
ถ้าเขาแทงเราก็โดนสภาเท่านั้น
อย่างนี้เขาก็เราไปจบที่เขาได้เดี๋ยวตอนนี้ถูกปะ
ไม่ต้องไปจบไม่ต้องพี่เราไม่ต้องไปหาอะไรเขา
แล้วเขามาทำอะไรเราอ่ะนี่คือเขามา
แบบนี้โคตร
มาเฉย
ๆเขาอยากได้เขาอยากได้
เขาอยากให้เราตีเขาถ้าพี่เดินเดินอยู่พี่คลิกผิดนี่ก็ซวยเลยใช่ปะ
ใช่
เชี่ยเกือบไปแล้ว
ไปเดี๋ยวขึ้นจบก่อน
จริงๆอ่ะ
ยังไม่ไป
ยังไงนะหมอ
พี่ออกก่อนพี่ออกก่อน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 
เออ
หลังว่าปูนแถวท่าเรือมันน่าจบป่ะ ปูนแถวท่าเรือมันก็น่าจบเหมือนกันนี่หว่า
ไม่ที่เขาทำพวกกระชันแม่แอกครับแอก แม่โคตรเท่แต่ผมชอบนะโคตรเท่อะเฮียเดินโคตรเท่
ชอบจังเลยปั่นประสาทแต่ถ้าเขาตีปั๊บแล้วเขาก็มาตีเราได้ด้วย
ไอคนเสียงอะไรหน่อยอ่ะ
เขาบอกตัวเองหรือเปล่า
เขาบอกว่าอะไรเพื่อน
เสียงหล่อๆนะว่าไม่สำนึกตัวว่าแบบเนี่ยแบบพูดลอยๆนะ แต่มันลอยมาหานี่ดิ
เขาพูดเหรอเขาพูดเหรอ
ใช่เขา
ไม่สำนึก
เขาอาจจะบอกตัวเอง
อะไรหรอ
เขาอาจจะบอกตัวเองไง
แล้ววันหลังเราก็บอกตัวเองบ้างไง
ไม่เมื่อกี้เขาพูดมีนี่ด้วยตอนที่ยืนข้างล่างมีเหม็นว่าอะไรไม่รู้สักอย่างอ่ะ
อะไรวะไม่ได้
เหม็นตัวเองหรือเปล่า
หรือพี่โตด
เดี๋ยวกูไปจกปูนให้เลยบอกกูเหม็นปูนแถวนี้ว่ะ
ไม่ต้องไอ้ที่แต่เขาชอบแบบเดินแบบโคตรเท่อะตอนเปิดกุญแจรถอะโคตรเท่จิ๊ด
ไม่คือกลัวอย่างเดียวคือกลัวมือลั่นไปกดคลิกกันดิ
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปเปิดเขาแค่นั้นพอเรา
ไม่เปิด
นั่นแหละพี่มือลั่นไปกดคลิก
นี่คือเขามาปั่นเราเหรอ
ใช่ครับพี่ใช่ครับ
อ๋อ
อยากได้นะ
แล้วถ้าเราชนะคือให้เขาเปิดเราก่อนเหรอ
ใช่ครับ
เราต้องไปจกท่าเรือแล้วเขามาเปิดแล้วครับ
ใช่ครับพี่ตั๊ดพร้อม
เมื่อกี้พี่บอกแล้วแล้วเขาบอกว่าจบเลยครับจบหมดแล้วเขาบอก
แบบว่ารู้เยอะ
เขาไม่ยอมออกนะคุณตำรวจดูดิดูดิเขาไม่ออกนะ เขาดื้อ
จะปั่นยังไงดีนะสนุกดี นี่ขนมปัง
เอาตรอเฝ้า แม่แต่ผมชอบด้วยไม่แบบโคตรเท่อะไอ้เหี้ยเดินลงมาแบบเท่ๆอะ ไม่เดินมาโคตรเท่สุดดำคิดดู แบบเดินมาไอ้เหี้ยเดินช้าๆนิดหน่อยเนาะ แต่ถ้ามีดีอย่างนะเดี๋ยวพ่อเจสี่เลยแม่ควักอาวุธมาแล้วก็แบบเดินเท่อะไอ้เหี้ยแล้วก็ปลดกุญแจรถอะจิ๊ดๆก็ถืออาวุธนะถืออาวุธแบบเหน็บดูด้วยมืออะ จิ๊ดๆไอ้เชี่ยผมให้เกรดสี่แน่ ผมบอกพอจริงให้เกรดสี่เลย วิชาแอค น่าได้เกรดสี่อยู่วิชาเนี้ยแอคอะ
ไปขึ้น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 
เร็วขึ้นนิดเร็วขึ้นนิดเร็วขึ้น ไม่คันแดงอยู่เร็วขึ้น
ชิวจ้า
ปีเตอร์อะไรชุดแก๊งนะ
พวกมึงก็รับหลังกูตัวไอ้เหี้ย ไอ้หลับหลับหลับไอ้เหี้ยเลย
ตึกเล็กนะ
ไม่ต้องจบคนนึงนะครับเผื่อโดนเผารถ
มึงก็รับหลังกูทุกตัวแหละหลับ
อยากไปก็ไปดิอยากไปตึกเล็กก็ไปดิ
มาถ่ายรูปพี่เราถ่ายรูป
เขาซ่อนตึกเล็กอ่ะ
เตรียมจบนะรอเพื่อนเซตกันนะ
รอนะรอทุกกองเลยรอทุกกองนะ
รอครับรอ
ไอ้เหนือกองอื่นดิเฮียกูอยู่กองนี้
ไม่กูกองนี้กูกดจริงด้วยเอาดิ เอาเหอะไอ้เหี้ย
ก็ตกไปไงหนอน
ไม่เราไปอีกตึกด้วยดิ
เฮ้ยมีคนไปตึกเล็กของเรามีคนไปตึกเล็ก
ฝั่งเราไปตึกเล็กด้วย
ไม่อยากจกปูนเนี่ยผมไม่มีให้จกเพื่อน
เออ ชิลอยู่หรอก
ไอ้ที่กูจะแจกเกรดเหรอเพื่อนวิชาเนี้ยกูอยากให้เกรดสี่
อะไรนะเพื่อน
วิชาแอคอะ มันเคยเรียนป่ะวิชาแอค
แอคเหรอ
เออวิชาเกรดสี่
เดี๋ยวดิ
โอ้ ว้าว
สงบจิตสงบใจหน่อย
โอ้ว้าว ตำรวจเยอะมากเลยนี้
โอ้หลับวิ่ง มาได้จบปะ
ไม่ใช่ทำอะไรเลยขึ้นไปแล้วก็ลงสบาย
ปล่อยเบอร์ไปเลยไปเล่นตามเกมเขาก็เนี่ยเขาก็มาปั่นประสาทอยู่อย่างเงี้ย
ก็คุยกันปกติก็ได้พี่ฟ้าอยู่ข้างๆก็คุยกันกินข้าวยังอะไรยังแบบปกติเลยค่ะ
ใช่ใช่ใช่ คือไม่ใช่ว่าเราจะไม่เล่นกับเขานะแต่คือนะตอนนี้โฟกัสที่เรามีมันยังไม่ใช่เขาแค่นั้นเอง F12 เก็บไว้
ค่ะ
เนี่ยโคตรเท่เลย
ปะสยามดีกว่า
ไป
ไม่มีแล้วนี่
ไป
มองทำไมมองทำไม หัวใจอะไรหรือเปล่า
เออ ไม่ได้ตีอะไรเลยวันนี้มาแบบโอ้
บันทึกครับสวัสดีครับ
อุ๊ย เขียวอ่ะ
สวัสดีครับ
โทษครับโทษครับ
ขอโทษครับ
โทษครับโทษครับ จากพาร์คเมื่อกี้แก๊งเมื่อกี้
ไม่ต้องให้ครับก็จกหมดแล้วก็จกเราไม่ได้หลุมก็ไม่เป็นไรอ่ะผมไม่เดือดร้อน ครับ เราไม่เดือดร้อนนะครับ แต่เขาอยากตีตายแบบน่าจะแบบเชี่ยขอให้มึงตีกูดิมึงต่อยกูผิดดิอะไรเงี้ย